ストライク。
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับ Bad Boy and ไซส์ทีวีใช่ปะ
ไป
มีแซด <laughs> มีแซดด้วย
มาจากไหนวะ
เจ้ากูมีตัวแซดด้วยเหรอนิว
อ้าวถ้าใครบอกจะมากลางวะ
ก็ตาม
กลางอย่ามาแย่งกูไอ้
แล้วมึงมาบนทำไมวะ
ฆ่ามันเห็นไหม
อ่ะ
มันใส่ไปแล้ว
อ่ะโอ้เยอะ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  ไม่ไหวหรอกไม่ไหวหรอกไอ้บอยยังเปิดช่องไม่เสร็จเลยเร็ว
สวัสดีครับผมเปิดช่องไม่เสร็จแล้วไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยไอ้สัตว์
ใจเย็น คลิปกี่คลิปแล้ววะว่าเจ้าของไม่เคยเปิดช่องเลยไอ้เหี้ย
ๆเจ็บไหม
วันนี้มาอยู่กับแบดบอยสุดหล่อห่อไข่กระดอง
ไปไปไปบ้านกันเถอะ
ทำไมเราไม่กลับไปเราก็ยิงปืนมาที่บ้านไอ้ที่ป้อมวะนิว
คุณคงไม่รู้จักผมหรอก ซึ่งผมก็ไม่รู้จักคุณ
มึงพูดอะไรอยู่วะ โอ้ย โอ้ย
คุณมีดูลาลิงสองอัน
เฮ้ยอย่า
ไอสัตว์นี่
ทำไมกูไม่อัพหนึ่งมาวะ
ไอสัตว์นี่ไอสัตว์นี่
ตันหนึ่ง <laughs> ขาป้อมยิง ไม่ได้ฆ่าเขาขาป้อมแล้วโดนเขาฆ่า นิวมึงตายในป้อมนะ
เคยตายแล้ว
นี่ไงโบบาตัมเบ
อุ้ย
อ่า
อิว
<laughs>
โบโบโบ
ชัตดาวน์ เสียตายที
เฮ้ยตายแน่ ฮึบ ไม่โดนเลย
อุ้ย
เอาแล้วเอาแล้ว เอา สุดยอดไปเลยนิว
ย
เฮ้ยอย่านะอย่า
<laughs>
นะขอร้องจะทำแบบที่กูคิด
ทำไมกูต้องตายเข้ากับมันเลย
เอาเอาเอาเจ็บเจ็บ โอ้โอ้ มานี่มานี่
นี่เป็นครั้งแรกที่กูไม่ตาย
โดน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 
เออเออ
โดนโดนนิวโดน
เออ
นิวโดนโดนโดนแน่โดนแน่ ไปไหน เฮ้ยเป็นเก่งเลย โอ้
เอากดโกดวิ่งหนีไปแล้ว
ขอแค่โดนเว้ยทีเดียวพอ
จุบเคล
เฮ้ยจิตใจอะจิตใจทำด้วยอะไรอะนิว
โอ้โหมึงเห็นอะไรไหมเอ่ยเห็นอะไรไหมเอ่ย
โอ้เอาเลยเทพ เอาเลยเทพ
มาทำไม
เฮ้ยมันจะฆ่าป้อมเรามันจะฆ่าป้อม
เออ
มันกล้า
ยี่ไม่เห็นได้ assist เลย
ไม่มีไม่ให้ไม่สักอันไม่ให้ มึงไม่ได้หรอก
ไอ้สัตว์นี่แรงคลิปแรงเกินไปแล้ว
โอ้ยโดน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 
ไม่ได้ โดนคลิป
อ๋อ ฮึบไม่ไง
ไอ้ขวานรู้ใจกูจริงๆเฮ้ยเลนกลางโอเพนโอ้โหอะไร
อุ้ยเจ้าของเลนไม่อยู่อ่ะ
โอ้คนอย่างนี้
แม่เจ้าของเลนกูเนี่ยอีกคนนึงอ่ะไม่อยู่อ่ะ
มันไปไหนแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยยังไม่มาอีก
อุ้ยพ่อมึงไงลงล่างมันจะโอ้ยที่มันจะฆ่ามึงอ่ะดู
เฮ้ยอย่านะ
ตามือ
ตายแน่ตายแน่
ตามือ
ตายแน่
ตามือ
ฮึบ เหม่งเก่งเลย เอ้ย ขอบคุณครับ
ไทม์
อ่าฮะ <laughs> ผลักมันออกอีกไอเวน
อย่างเศร้าเลยน้องๆไม่ทำไมน้องๆดีกว่า
เฮ้ยนั่นมันตัวอะไร
ระวังระวังโดนข่วน
โดนแน่ๆโดนแน่ เอา เฮ้ยไม่เฮ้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 อ้าว
มึงยิงใส่กำแพงทำไม แใส่กอนได้ทันนะ
ใส่จะเตะแต่ซีจะดื้อดื้อ
ลองด้วย
ใจเย็นกูวิ่งยังไม่ถึงเลย ฮึบเฮ้ยแอะ
เฮ้ยอ่าฮ่า เออเออ อืม
ธรรมดาน้อง
เออ เฮ้ยไม่ธรรมดา <laughs> นี่ไงเคาะเคาะ
เอ้ยอิสบ้านอิสบ้าน ข้างล่างข้างล่าง ข้างล่างข้างล่างไม่ไหวไม่ไหว
เอ้ย
ไม่อาจต่อต้านไม่อาจต่อต้านไม่อาจต่อต้าน
เออแล้วเรากลับเรา
อ้าวกูใส่ skill ผิด ไม่เย้ไม่เห็นเก่งเลย
กลับทำไมก็ไม่รู้
เฮ้ยไม่เห็นเก่งเลย
ๆไปลงไป
กลับมังกรกลับมังกร
ย่อ กูอาจจะฆ่ามันได้ก็ได้นะโดยการ
กูอาจจะโดนมันฆ่าในมังกรก็ได้นะ
แม่ง
ไม่เห็นโดนเลยเอื้อ อุ้ย หวัดยีบ
อุ้ย
ตายแน่
เฮ้ยมารับมารับ
มันมาแล้ว
ป๊าด เออชีส
โอ้จีสัตว์ เอาไอ้เหี้ยนี่ออกไปจากเกม
อาจจะต้องยึดตีไง เดี๋ยว โอ้โหนี่ขนาดกดบาเรียเลย
เอ้าเราแพ้ใช่ไหม
อ่ะเดี๋ยวเหลือเราสองคนตั้งแต่ตอนไหน กูยืนตรงนี้กูอาจปลอดภัยนะ จริง
<laughs>
กระจอกจังเลยบอย
แพ้
จากคิตนาเฮ้ยอยู่ในนี้อาจปลอดภัยนี่ไง ฆ่ากูไม่ได้หรอก ฆ่ากูไม่ได้หรอก เอ๊ะเขาปืนเนี่ย
ออกมาทำไมฮะ
เอ้ยกูไม่ได้ขี้ขลาดขนาดนั้นแก
<laughs>
อะไรกันครับเนี่ย
เขาบอกว่ากระจอกจังเลยด้วย <laughs>
จอกจังเลย บอย แต่ยังเปิดคลิปไม่เสร็จเลยนะ